ที่สภ.โนนสูง อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นายวิรัตพงศ์สิริอายุ ห้าสิบสอง ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแก่ อยู่บ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่ที่ สาม ตำบลอีตื้อ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนางวงเดือนพงศ์สิริอายุ สี่สิบห้า ปีภรรยา เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.โนนสูง ระบุว่าลูกสาวคือนางสาวสุนันท์พงศ์สิริอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทราบว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับกุมฐานลักลอบเข้าเมือง แต่ล่าสุดทราบว่าถูกปล่อยตัวออกมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว แต่ปัจจุบันได้หายตัวไปอย่างปริศนาไร้ร่องรอยและติดต่อไม่ได้ จึงได้เดินทางเข้าแจ้งความคนหาย และขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามหาเบาะแส ทั้งนี้พันตำรวจเอกบุญเทียน ผุดศรีแสน ผู้กำกับสภ.โนนสูง ได้มอบหมายให้พันตำรวจโททวิน กุลนาฝาย รองผู้กำกับสอบสวนสภ.โนนสูง รับเรื่องและให้คำปรึกษา ขณะที่พันตำรวจโททวิน กุลนาฝาย รองผู้กำกับสอบสวนสภ.โนนสูงกล่าวว่า หลังจากสอบถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและภรรยาที่มาขอคำปรึกษาและขอความช่วยเหลือดังกล่าว เบื้องต้นทราบว่านางสุวนันท์หรือว่าน้องน้ำ เดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย ในลักษณะการลักลอบเข้าเมือง ไม่ได้ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นจึงค่อนข้างจะยุ่งยากในการตรวจสอบรายชื่อในสารระบบของกรมแรงงาน หรือการเดินทางระหว่างประเทศทั่วไป ด้านพันตำรวจโททวินกล่าวอีกว่า อย่างไรก็ตามหลังจากได้ทราบจุดประสงค์ของสองสามีภรรยาที่มาขอคำปรึกษา และให้ช่วยติดตามตัวลูกสาวดังกล่าว เบื้องต้นได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสถานกงสุลและกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อสืบหารายชื่อแรงงานที่ลักลอบเข้าเมือง และถูกจับในวันเวลาสถานที่ดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อที่จะจับต้นชนปลายและติดตามหาตัวบุคคลสูญหายนั้น
ครับมา ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่ตามหาลูกสาวครับผม
ว่าถูกจับหรือถูกปล่อยตัวจริงหรือไม่ เพื่อจะติดตามตัวในลำดับต่อไป
ก็ไปมาเลครับก็ถูกจับแล้วก็ว่าปล่อยตัวออกมาแล้วแต่ว่าหั้งบ่ทันได้ข่าวคราวจั่งซี้นะ มันเงียบไปเลยเห็นไหม
ที่เรารู้คือลูกสาวไปจากเมืองไทยไปมื้อ
ไปวันที่เจ็ดกุมภาเอาไปน่ะวันที่เจ็ดกุมภาครับผม
เป็นในลักษณะใดครับ
ก็สิไปแบบอาจสิลักลอบเข้าเมืองก็ได้ครับ ถึงโดนจับครับ แล้วก็เขาก็ถูกกักอยู่สามเดือนครับ แล้วก็วันที่หกพฤษภานี่คือเขาได้ออกปล่อยตัวแล้ว แล้วเขาก็บอก
ติดต่อมาทางไผ
โทรติดต่อมาหาพ่อกับแม่นี่ล่ะ ว่าถ้าทางสถานทูตไทยทางพุ่นสิไปรับ ก็ได้ติดต่อมาทีเดียวแล้วก็ตอนนี้มันก็เดือนหนึ่งแล้วครับ ยังบ่ทันเห็นลูกสาวกลับมาติดต่อก็บ่ได้ครับผม
ที่แรกที่หายตัวไปนี่เพิ่นหายจากยางตลาดหรือว่าหายจากกรุงเทพ
หายจากกรุงเทพครับผม
ไปกับไผครับ
ไปก็มีหมู่ห้าคนครับผม โดยเฉพาะอั่นหมู่ก็ ผู้พ่อก็บ่รู้จักคือกันว่าหมู่เพิ่นก็เป็นผู้ใดแหน่ครับ
ที่แรกเพิ่นไปเฮ็ดงานไสไปเรียนหนังสือจั่งใด
ไปอั่นเฮ็ดงานเสิร์ฟอาหารครับ อยู่เพชรบุรีตัดใหม่สามเจ็ดครับ
ก่อนจะไปมาเลเซียเพิ่นได้ส่งข่าวทางพ่อทางแม่รู้บ่
บ่ครับ พ่อแม่บ่รับทราบมีแต่ว่าสิไปหาเฮ็ดงานจักคราว เพราะว่าช่วงโควิดก็มีพ่อแม่ก็รู้ส่ำนั้น คันรู้จักว่าสิไปจั่งซี้พ่อแม่ก็สิห้ามก็สิบ่ให้ไป เพราะว่าก็เป็นห่วงคือกันเนาะครับ มันก็บ่อยากให้ลูกไปทางประเทศอื่นจั่งซี้นะก็พอประเทศเราก็พอมีได้อยู่ แต่ว่าหั้นบ่รู้จักว่าลูกสิไป คันรู้ว่าสิไปต่างประเทศจั่งซี้ผมก็สิบอกก็สิบอกบ่ให้ไป
คือรู้ว่าลูกสาวถูกตมจับ
ครับก็พวกหมู่ที่เคยทำงานนำกันเขาก็ส่งข่าวส่ง ไลน์ มาบอกครับผมพอรู้จักว่าเขาถูกจับก็บัดนี้ก็ติดต่อก็บ่ค่อยได้แล้วครับบัดเพราะว่าก็เขาก็รู้จักแค่ว่าไปมาเลแค่นั้นล่ะครับผม ผู้ใดรู้เบาะแสอันใดก็ส่งข่าวผมอยู่เด้อครับผมเพื่อนี้ก็ทุกข์ใจหลายเนาะก็ลูกก็หายไปทั้งคนติดต่ออันใดก็บ่ได้ อันพอได้โทรคุยกันมันก็สิดีขึ้นอยู่จิตใจก็ได้ตอนนี้ก็ทุกข์หลายครับผม
น้องน้ำก็เป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวเนาะ
แม่นจ้ะ
เออส่งเงินมาให้เราใช้ตลอด
แม่นจ้ะ
สองปีนี้ที่ผ่านมากลับบ้านบ่อยบ่ครับ
ก็กลับบ่อยอยู่จ้ะ กลับ อั่น มาทุกปีมีงานเทศกาลหยังเพิ่นก็มาอยู่จ้ะ แต่ว่า อั่น ช่วงวันแม่